สวัสดีครับผู้ชมครับ พบกับ JK Jackie Channel นะครับ เรามาดีใจกับผลงานของทีมชาติไทยกับโอมานนะครับในการจบด้วยแบ่งกันทีมละหนึ่งคะแนนเสมอไปศูนย์ต่อศูนย์ก็หายใจหายคอไม่ค่อยทั่วท้องเลยนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในครึ่งเวลาหลังนะครับอ่ะเราก็ถือว่าวันนี้มาแชร์ไอเดียร่วมกันนะครับกับเกมที่มันออกมาตลอด เก้าสิบ นาทีนะครับระหว่างทีมชาติไทยของเรานะครับกับโอมาน ซึ่งโอมานตอนนี้ก็มีแค่แต้มเดียวจากการลงสนาม สอง นัดเรา สี่ แต้ม ก่อนที่จะเข้าเรื่องครับ อย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ มาว่ากันถึงเรื่องของเกม ตัวผู้เล่น สิบเอ็ด คนแรก ทั้ง สอง ทีมไม่เปลี่ยนเลยใช้ผู้เล่นชุดเดิมนะครับของเราก็แน่นอนนะครับผู้เล่นชุดที่เก็บชัยชนะต่อคีร์กิสถาน back four นะครับทั้งพรรษาทั้งเอเลสดอลเลาะแล้วก็แบ็กสองข้างมิเคลสันแล้วก็ธีรทรกับตันหรือว่าปฏิวัติ เพรดนก็ข่าวดีก็คือการบาดเจ็บไม่ได้ มันหนักอะไรมาก แล้วก็ทางด้าน มาซาตดาอิชิก็ได้ใช้นะครับก็คู่วีรเทพเหมือนเดิมข้างหน้า สี่ คนบดินทร์นะครับสุพนัท สุภโชคและสุภชัยนะครับส่วนของเขาก็แน่นอนก็ยังมีหมายเลขยี่สิบ คือ ยาย่านะครับเป็นหัวใจนะครับมาว่าถึงรูปเกมเนี่ยในครึ่งแรกสิ่งที่มองเห็นชัดเจนนะครับก็คือ เอ่อการเล่น ของแนวรับโอมานเนี่ยดูแปลกๆคือแปลกๆหมายความว่า ไม่กล้าที่จะเล่นบอลใน จังหวะที่เก็บตกหรือว่าสกัดคือเตะทิ้งอย่างเดียวเพราะเตะทิ้งเนี่ยมันก็ทำให้ทีมไทยเราเนี่ยก็ได้โอกาส คุมเกมรุกนะครับตรงนี้มันก็เป็นจุดหนึ่งที่ผมสังเกตว่าเขาดูเหมือนจะข้างหลังเขาเหมือนจะเอาชัวร์แบบเกร็งๆสักนิดหนึ่งนะครับ ส่วนพวกเรานะครับในครึ่งแรกเนี่ยชัดเลยว่า shape แดนสอง back four กับมิดฟิลด์นะครับคู่กับพวก ปีกสองข้างเนี่ยยืนเป็น shape ค่อนข้างดีนะครับคือมันแน่น พอมันแน่นเนี่ยแล้วก็มันก็ทำให้โอมานเนี่ยเจาะไม่ได้นะครับเจาะยากเพราะนั้นเกมในช่วง สิบ สิบห้า นาทีแรกเนี่ยมันก็ยื้อๆกันชิงจังหวะการเล่นอย่างที่ได้พูดคุยกันในคลิปที่แล้วแต่เป็นแต่เพียงว่า เเราก็เสียบอลโอมานก็เสียเหมือนกันแต่เราก็ไม่ได้โดน ลงโทษอะไรเพราะเราเสียบอลเสร็จ โอมานก็ไม่สามารถจะเล่นอะไรได้เพราะเราก็กลับมายืนตำแหน่งกันค่อนข้างดี ไม่มีหลุดง่ายๆแล้วก็เกือบได้ประตูขึ้นนำจากเอลิสดอลลอร์จากลูกเตะมุมนาทีที่สิบหกของธีราทรนะโอ้ถ้าเข้าไปนี่ก็เฮเลยนะครับทั้งประเทศแต่เอาเป็นว่า เขามาเริ่มจับจังหวะการเล่นได้ในช่วงนาทีที่สามสิบห้าไปแล้ว สิบนาทีก่อนหมดครึ่งแรกก็เริ่มที่จะมีการคอสบอลเข้าไปนะครับโจมตีแต่ว่ามันก็ไม่แม่นขาดความแม่นยำ แล้วก็ยาย่าก็จะโดนทั้งวีระเทพแล้วก็พิรดลเนี่ยตามเข้ามาพัวพันเพื่อมาเบรกไม่ให้เล่นง่ายๆแล้วเขาก็จะโชว์สเต็ป นะครับอาจจะผมว่าอาจจะเป็นจุดหนึ่งที่บางที เขามั่นใจตัวเองเกินไปสำหรับเบอร์ยี่สิบบางทีอยากจะเลี้ยงหลบนะครับอะไรตรงเนี้ยมันก็ยิ่งทำให้ เราสามารถที่จะป้องกันได้แล้วตีโซนเราก็ไม่แตกแต่ว่าครึ่งหลังเนี่ยคุณผู้ชมเขาก็โอเคแหละด้วยสภาพ สถานการณ์ก็ต้องเดินเข้าหาทีมเราเพราะนั้นเนี่ยโอมานก็จะเป็นทีมที่จะเริ่มคุมเกมได้ทั้งหมด อืมตรงนี้มันก็เลยน่ากลัวมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเออของเราเนี่ยมัน ต้องมาต้านทานแต่ สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดคือวินัยในเกมรับ back four นะครับ แล้วก็มิดฟิลด์ทั้งห้านะก็คือมิดฟิลด์คู่กลางแล้วก็ตัวรุกแล้วก็ ด้านข้างสองฝั่งมันก็เป็นห้าเพราะนั้นเนี่ยมันตรงนี้มันดูมันดู compact ดีโอเคแหละโอมานครองบอล เราก็จะหวาดเสียวตรงนี้นะเพราะเราก็ พุ่งตรงนะเราก็เชียร์ไปแบบว่า เออ ไม่ค่อยมั่นใจกับมึงพลาดไหมสกัดพลาดไหมหรือมีหลุดอะไรหรือเปล่ามันก็มันก็ต้องเข้าใจได้นะครับเราก็ก็ ทำได้ค่อนข้างดีในตรงส่วนนั้นทั้งที่โอมานเนี่ยครองบอลมากกว่าแต่สิ่งหนึ่งที่แหมมันก็ต้องยอมรับนะว่า เราก็ไม่สามารถจะ สวนกลับได้ได้ง่าย ครับหรือว่าไปโจมตีโอมานได้ได้ง่ายเขาก็วางแผนมาดีแหละเขาต้องการที่จะเก็บบอลสองไว้ได้หมดบุกต่อเนื่องเพื่อจะ นวดให้ไทยเนี่ย ยอมคายให้ได้นะครับแต่เรา ก็ไม่ยอมเราก็สู้ได้ดีผมว่าทุกคนเนี่ยเล่นได้ค่อนข้างดีตรงเนี้ย มันก็เกิดจากการวางแผนของอิชิคือว่าเกมเนี้ยต้องบอกก่อนว่า ถ้าเราได้แต้มก็คือเข้ารอบเราได้สี่คะแนนเนี่ยมันเข้ารอบแน่จะเข้าแบบไหนก็อีกเรื่องหนึ่งจะเข้าแบบ ที่หนึ่งที่สองที่สามก็อีกเรื่องหนึ่งแต่หนึ่งแต้มเนี่ยเข้าแน่เพราะนั้นเนี่ยวิธีการเล่นแท็กติกของอิชิก็จะเป็นรูปแบบนี้เพราะนั้นเราก็จะเล่นแบบ อ่า ค่อนข้างรัดกุม แล้วก็หาจังหวะตอบโต้นะครึ่งแรกมันก็พอมีโอกาสแต่ครึ่งแรกเนี่ยโอกาสที่จะสวนกลับมันมีมีบ่อยเพราะโอมานเสียบอลบ่อยแต่เราไม่สามารถจะเราไม่แม่นไงจังหวะบอลจังหวะสุดท้ายที่จะสวนนะจากแดนสองไปแดนสามหรือจังหวะ counter press ซึ่งเขาเสียบอลเนี่ย เราเราไม่แม่นนี่ก็ต้องยอมรับว่ามันก็เป็นจุดจุดบอดของเราในการเล่น การ โจมตีแบบสวนกลับนะครึ่งหลังเนี่ยชัดเลยว่ามันก็ ก็ต้องยอมรับตรงนี้แต่ว่าโอมานเนี่ยเขาก็พยายามที่จะบุกพยายามที่จะ control อืมก็ไม่แปลกนะที่เขาเคยแพ้คีร์กิสถานในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบที่สอง คือผมก็คิดว่าเขาแข็งแกร่งกว่าคีร์กิสถานแน่ซึ่งผมก็เชื่อว่าเขาแข็งแกร่ง แข็งแกร่งกว่าคีร์กิสถานเพียงแต่ว่า เขาก็ไม่ดีพอที่จะเอาชนะไทยนะถ้าพูดถึงวิธีการเขาทำอะไรต่างๆมันก็อาจจะมีจังหวะที่เราหวาดเสียวเพราะมันเป็นสถานการณ์โดยเฉพาะในช่วงท้ายเกมของครึ่งหลังแต่สิ่งหนึ่งก็ต้องชมว่าเราเล่นค่อนข้างจะ compact แล้วก็มีวินัยทุกคนก็เล่นค่อนข้างมีวินัยเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่า มันเป็นเป้าหมายของโค้ชแล้วก็มันก็เป็นเป้าหมายของทุกคนที่ เราได้สี่คะแนนเพื่อเข้ารอบแล้วนัดสุดท้าย แม้ว่าธีราทรบุญมาทันจะโดนใบเหลืองแล้วก็อีกใบหนึ่งในเกมนี้นะครับจากเกมแรกมาก็ทำให้จะโดนแบนก็ มันเป็นเกมที่อาจจะไม่ได้มีผลกระทบมาก ก็เป็นไปได้เพราะว่าเป็นเกมที่เราเข้ารอบไปแล้วแล้วซาอุเขาผมเชื่อว่าเนี่ย เขาก็ไม่น่าจะพลาดกับคีร์กิสถานนะเออนะไม่น่าจะพลาดหรอกนี่อันนี้เราทำคลิปกันก่อนก็อยากจะมาให้ทุกคนเนี่ย ได้มีความรู้สึกว่า ทีมไทยของเรา เล่นด้วยแผนการเล่น เล่นตามแท็กติกโค้ชทั้งทั้งที่การรวมตัวก็อาจจะมีข้อจำกัดตรงนี้ แต่อิชิเขาก็แก้ปัญหาด้วยการเลือกนักฟุตบอลที่เขาเคยทำงานด้วย เข้าใจวิธีการของเขา ไม่ต้องมา คือไม่ต้องมาสั่งเพิ่ม ทุกคนก็จะเข้าใจฉะนั้นนักเตะที่เคยทำงานกับเขาก็ยังอยู่ในทีมก็ยังเป็นหกคนนะตัวสำรองด้วยอาจจะเป็นเจ็ดอะไรก็ว่าไปแต่ทุกคนที่ลงไปก็ทำหน้าที่ได้ค่อนข้างดีเพียงแต่ว่า ถ้าเราไปคาดหวังว่าเราควรจะทำได้ดีกว่านี้เนี่ย ผมว่าตอนนี้มันมันต้องคิดคิดอีกแบบนึงละ คิดว่าเราต้องการเข้ารอบ ผลงานมันอยู่ตรงนั้นนะครับเราต้องการเข้ารอบเพราะฉะนั้นไอ้ตรงแบบไอ้ตรงลักษณะแบบนี้มันก็เป็นจุดหนึ่งที่ ทำให้การเล่นมันก็จะออกมาแบบนี้นะมันดูรัดกุมเพียงแต่มันทำเขาไม่ได้ ป้องกันเขาได้ดี แต่เรากลับโจมตีเขาไม่ได้อันนั้นก็เป็นเป็นเรื่องที่ คือก็อยากจะให้เข้าใจนะอันนี้ว่าไม่ได้ว่าจะมองว่าเอ๊ะมาโอ้อวยทีมชาติอะไรต่างๆอันนี้เรามองด้วยความเข้าใจนัดต่อนัดนะคีร์กิสถานเราทำได้ค่อนข้างดีชนะอ่ะนั่นเป็นต้นทุนพอมานัดนี้เราขอคะแนนหนึ่งด้วยจากวิธีการเล่นที่ออกมาของอิชิ เราก็ ทำได้ คุณผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงอ่าก็บอกกันมาผมเชื่อว่านัดนี้คนดู ทั้งแผ่นดินนะฮะผมก็ดูทั้งทั้งสองจอทั้งเชฟยูแล้วก็ทีมชาติไทยแต่ก็ดูทีมชาติไทยเป็นหลัก <laughs> แต่ก็ก็คือ พยายามโฟกัสนะครับตรงนี้ว่าเออทีมของเราเนี่ยมีการเล่นที่ เล่นตามแผนนะเล่นตามแผนเพราะฉะนั้นทัวร์นาเมนต์นี้เราต้องการอะไรเป้าหมายเราต้องการเข้ารอบ เจอเสือสิงห์กระทิงแรดในรอบน็อกเอาท์ก็ค่อยว่ากันตรงนั้นแต่นัดสุดท้ายเจอซาอุก็จะได้ test นะครับวิธีการเล่นด้วย นะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชม มองเกมนี้ยังไงใคร ควรเป็น Man of the Match หรือจะให้ทั้งทีมก็แล้วแต่นะครับส่วนตัวผมก็คิดว่ารวมๆเราก็ทำได้ดีแต่ข้างหน้าก็ต้องยอมรับว่า เราอาจจะขาดความแม่นยำความแน่นอนในการที่จะโจมตีทางด้านโอมานนะก็ลอง แสดงทัศนะกันดูนะครับว่า พอใจกับผลงานของเรามากน้อยขนาดไหนซึ่งผมก็เชื่อว่าทุกคนเนี่ยพอใจแน่นอนนะครับแล้วด่านต่อไปเจอกับซาอุดิอาระเบียในนัดที่สาม ก็อาจจะได้ปรับเรื่องวิธีการเล่นตัวผู้เล่นด้วย สิ่งที่มันเกิดขึ้น ในการเล่นทั้งสองแมตช์ก็น่าจะสร้าง ความเชื่อมั่นให้กับแฟนๆ กับการทำงานของอิชิและก็นักเตะชุดนี้นะครับใน หลายๆคนที่ได้โอกาสลงสนาม แล้วก็ทำหน้าที่ตัวเองได้ ค่อนข้างจะดีเยี่ยม เพราะฉะนั้นก็ไม่มีอะไรต้องไปตำหนินะครับ ผมมองว่าก็มีหลายคนทางทาง X นะครับหรือ Twitter เดิมเนี่ยก็จะจะหงุดหงิดเรื่องไม่เราไม่แม่นแดนสามเกมรุกมันไม่เข้าไม่ทะลุทะลวง เราเสียบอลกันง่ายอะไรเงี้ย คือฟุตบอลนี่มันเป็นระดับทวีปละมันไม่ใช่อาเซียนแล้วทีมพวกกลุ่มอาหรับเขาก็ มีความสามารถเขาก็มีความแข็งแกร่ง เพราะฉะนั้นคุณภาพมันตรงนี้ผมว่าเมื่อผลงานมันออกมาในสนามจากการวางแท็กติกของอิชิ มันน่าพอใจผมว่าว่าน่าพอใจ คุณผู้ชมพอใจหรือเปล่า อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ